สำหรับแชสซีคันนี้นะครับก็เป็น Isuzu D-Max นะครับ 1.9 นะครับตัวเตี้ย 4 ประตูนะครับเป็นงานแก้ดัดแชสซีนะครับ FC จากลพบุรีนะครับก่อนที่จะทำการแก้ดัดนะครับก็ต้อง เช็คระดับของแชสซีก่อนนะครับด้านท้ายนะครับฝั่งซ้ายต่ำฝั่งขวาสูงนะครับ ถ้าฝั่งขวาสูงนะครับผมก็จะใช้วิธีเดิมนะครับล็อกเหล็กลงรางเพื่อที่จะยก แชสซีนะครับฝั่งหลังซ้ายขึ้นให้มัน ด้านท้ายนี่มันเสมอกันก่อนนะครับ พอด้านท้ายเสมอกันปุ๊บนะครับก็จะนะครับนี่เห็นไหมครับก็ค่อยๆขึ้นแบบนี้นะครับทำให้ แสงเลเซอร์นะครับที่มันพุ่งเข้ามากระทบนะครับบริเวณขอบ หูยึดกระบะด้านหลังเท่ากันนะครับเสร็จแล้วก็มาเช็คด้านหน้ากันต่อเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นงานแก้นะครับงานแก้ดัดแชสซีเนี่ยนะครับเราก็จะต้อง เช็คให้ละเอียดนะครับ ทุก ขั้นตอนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่ารถคันนี้นะครับ เกิดอุบัติเหตุมาแล้วเนี่ยโดนชนมาในสภาพแบบไหน นะครับแชสซีโดนตรงไหนหรือไม่ นะครับเราจำเป็นที่จะต้องนะครับเช็คทุกจุดทุกมุมนะครับเพื่อที่จะได้วางแผนในการแก้ไขนะครับเพราะว่าถ้าเป็นงานแก้เราไม่เช็คละเอียดแล้วก็ ดูให้ดีๆเนี่ยนะครับเราจะวางแผนยากนะครับเราจะวางแผนยากมากเพราะว่าแชสซีเนี่ยไม่รู้ว่ามันโดนชนตรงไหนบ้างนะครับพอเช็คระดับเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาวัดมุมทะแยง นะครับในการวัดมุมทะแยงเนี่ยนะครับผมจะวัด นะครับเป็นช่องนะครับระหว่างแชสซีไป นะครับมุมทะแยงเนี่ยผมจะไม่วัดยาวๆนะครับเพราะ ว่าถ้าวัดยาวๆเนี่ยนะครับเวลาเราดันมุมทะแยงเนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะดันยาวก็แล้วแต่ความถนัดนะครับแต่ผมไม่ดันยาวนะครับเพราะว่าถ้าดันยาวเนี่ยนะครับในส่วนของช่องแต่ละช่องของแชสซีเนี่ยนะครับมันจะออกไม่เท่ากัน ผมไล่มุมทะแยงเนี่ยผมจะไล่ทางด้านหลัง นะครับแล้วยาวไล่เริ่มจากทางด้านหลังแล้วก็ไล่มาถึงด้านหน้าเลย นะครับงานมันจะได้จบดีกว่า นะครับเพราะว่าถ้าดันยาวนะครับเราจะไม่รู้เลยว่าแชสซีเนี่ยมันออกทุกช่องหรือไม่ นะครับโดยเฉพาะบริเวณช่วงคอขวดนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับ ช่วงคอขวดช่วงคานยึดแหลกพวงมาลัยนะครับคานยึดปีกนก นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงนะครับถ้า นะครับมุมทะแยงช่วงแคบๆนะครับหลายๆท่านอาจจะ ไม่เข้าใจนะครับว่า มุมทะแยงช่วงสั้นๆบริเวณช่วงคอขวดระหว่างตัวคานยึดเหล็กกับคานยึดปีกนกตรงนี้ นะครับถ้ามุมทะแยงมันเพี้ยนนะครับเพี้ยน1เซนหรือเพี้ยนครึ่งเซนเนี่ยก็จะมีผลนะครับมีผลต่อการตั้งศูนย์มีผลต่อ ล้อแล้วก็ปีกนกนะครับมากที่สุดเลยนะครับแล้วก็ เบ้าหัวโช้ค หน้าของแชสซีนะครับบริเวณหน้าของแชสซีถ้าหน้าของแชสซีมีบิดมีเบี้ยวมีหน้าพลิก นะครับพลิกออกพลิกเข้าประมาณนี้นะครับจะมีส่วนต่อการตั้งศูนย์ของรถทั้งหมดเลย นะครับ ก็เดี๋ยวมาดันมุมทะแยงกันเลยเนี่ยดันมุมทะแยงเห็นไหมครับผมจะดัน ช่วงตรงกลางนะครับก่อนถ้า นะครับช่วงท้ายเนี่ยสำหรับคันนี้เนี่ยมุมทะแยงมัน ไม่ได้เพี้ยนเยอะ ก็คือนะครับมันไม่ได้เพี้ยนสลับกันนะครับมุมทะแยงของด้านหลังไปเนี่ยของเขาจะเพี้ยนประมาณสัก1เซนกว่าๆนะครับ1เซนครึ่งประมาณนี้ นะครับพอเราคำนวณดูแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะดันมุมทะแยงช่วงสั้นตรงกลางนี้แล้วก็พอตรงกลางนี้เท่ากันด้านหลังนะครับมันก็จะเท่ากันด้วยนะครับแต่จะไม่เกี่ยวกับด้านหน้านะครับไม่เกี่ยวกับด้านหน้าเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยต้องดันมุมทะแยง ช่วงคอขวดนี่อีกทีหนึ่งอันนี้ผมจะดันด้านหลังให้มันได้ก่อนแล้วก็วัด นะครับดันไปแล้วก็ปล่อยดันไปแล้วก็ปล่อย นะครับเพื่อที่จะเช็ค นะครับ รูนะครับระหว่างแชสซีนะครับให้มันเท่ากัน ก็มีเพื่อนๆสงสัยว่ารูวัดนะครับแชสซีเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ ชัวร์หรือไม่ก็ชัวร์นะครับ ก็มาดันตรงนี้กันต่อเลยนี่เห็นไหมครับ ช่วงบริเวณคอขวดนะครับมาบริเวณคานยึดนะครับคานยึดแหลกที่ผมดันเนี่ยนะครับมันจะบิดไปทางด้านซ้ายของตัวรถ นะครับแล้วก็มันจะไปหักช่วงคอขวด ถ้าเป็นแชสซีตัวเตี้ยมันจะมีเหล็กดามเห็นไหมครับนี่ช่วงที่ผมเป่าไฟเนี่ยมันจะหักอยู่ตรงนี้ นะครับถ้าไม่สังเกตดีๆนะครับเราจะไม่รู้เลยนะครับว่ามันหักอยู่ตรงนี้เราต้องวัดตรงนี้ให้ดีๆ นะครับ ถ้าตรงนี้มันหักนะครับมันหักมาทางด้านซ้ายเนี่ยเวลาเรา ใส่แหลกพวงมาลัยเข้าไปสำหรับตัวเตี้ยนะครับสำหรับตัวเตี้ยเนี่ยตัว ลูกหมาก ที่เป็น ลูกหมากแขนแหลกตัวล่างสุดนะครับที่อยู่กับตัวแหลกเลยเนี่ยนะครับมันจะสอดเข้าไปในรูยึดยางแท่นเครื่อง นะครับพอมันสอดเข้าไปในรูยางแท่นเครื่องถ้ามันไม่อยู่ในตำแหน่งที่ กึ่งกลาง นะครับ มันก็จะเบียดข้างนะครับของ ตัวขาเหล็กยึดยางแท่นเครื่องเห็นไหมครับตรงนี้มันเริ่มออกมาแล้วนะครับเพราะว่าเราดันนะครับดันเฉียงไปฝั่งนู้นแล้วก็ใช้ไฟเป่าช่วยนะครับคานยึดแหลกตรงนี้นะครับมันก็จะนะครับบิดมาทางด้านขวาของตัวรถ นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะต้องมา ดันนะครับบริเวณเบ้าหัวโช้ค นะครับเบ้าหัวโช้คนะครับตรงนี้มันจะประมาณ73เซนติเมตรนะครับผมก็จะวัดมุมทะแยงนะครับจากน็อตยึดคานใต้เครื่องนะครับซึ่งเป็นน็อตเบอร์14นะครับก็จะวัดมุมทะแยงขึ้นมามุมทะแยงทุกส่วนสำคัญนะครับทุกอย่างมันต้อง balance กัน นะครับนี่ ก็ รูที่เราวัดนะครับ ก็จะอาศัยรูที่ทางโรงงานเขาเจาะมาตามแชสซีนี่แหละนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่ารูต่างๆนะครับ ที่ เราวัดเนี่ยมันมาตรฐานหรือไม่ มันก็มาตรฐานนะครับทางโรงงานเขาก็ใช้รูนี่แหละ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอู่ไหน ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเขาก็วัดรูกันทางนั้นแหละนะครับ นี่เสร็จแล้วก็เช็คระดับนะครับ พอดันมุมทะแยงเช็คระดับเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมาล็อกเหล็กลงราง นะครับ พอตรงนี้มันเริ่มออกมันเริ่มตึงเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกนี้นะครับ ไฮดรอลิกทั้ง2ตัวเนี่ยนะครับ ก็ยังค้างไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดันตรงนี้ขึ้นหน่อยนึง นะครับ เพราะว่าคานตรงนี้นะครับ มันแอดลงด้านล่างนะครับ มันยังหลงเหลือรอยที่มันหักมันยุบอยู่นะครับ นี่ พอดันรอยที่มันหักมันยุบขึ้นเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะมา จับระดับดัดบิดนะครับ วิธีการดัดบิด นะครับ ก็จะ ใช้โซ่นะครับ ใช้โซ่คล้องนะครับ ทางด้านหลังนะครับ ภาพก็จะไปเร็วนิดนึง นะครับ ภาพมันจะไปเร็วนิดนึง เพราะว่าผมถ่ายคลิปไว้ยาวเกินนะครับ นี่ก็จะดัดบิดกันแบบนี้เลยนะครับ ก็ วิธีการดัดบิดเพื่อนๆหลายท่านก็อาจจะ คงพอรู้แล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ลงคลิปไปหลายคลิปนะครับ ลงคลิปไปหลายคลิปนะครับ แต่ละขั้นตอนแต่ละวิธีการทำงานนะครับ บางครั้งก็ลงคลิปสั้นให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับ แต่รายละเอียดนะครับ มันก็จะยังไม่เท่ากับคลิปยาวๆนะครับ นี่ อันนี้ฝั่งด้านขวานะครับ มันต่ำนะครับ ก็คล้องโซ่ทางด้านตรงกลาง แล้วก็ขึ้นหัวแชสซีนะครับ ให้มันดัดบิดขึ้นนะครับ ให้มันดัดบิดขึ้นนี่ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งตรงนี้นะครับ รูนะครับ จากคลิปเริ่มแรกนะครับ รู น็อตยึดหัวน็อตยึดปีกนกบนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่องให้เพื่อนๆดูเลย นะครับ อันนี้ ก็พยายามถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ออกมาดีที่สุดนะครับ มันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ่ายเองคนเดียวนะครับ ถ่ายเองทำเองนะครับ มันก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงสำหรับการถ่ายทำนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่มี คนถ่ายไม่มีกล้องที่ดีนะครับ แต่อนาคตก็อาจจะนะครับ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไร อนาคตก็อาจจะปรับปรุงนะครับคลิปวิดีโอให้มันดีกว่าดูดีกว่านี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอ นะครับเราดัดบิดแชสซีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาไล่เช็คระดับทุกจุด นะครับ ทุกจุดทุกส่วนนะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ ให้มันสมบูรณ์แบบ สามารถที่จะคืนค่าโรงงานได้ตามปกตินะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังตรงกลาง นะครับ เราดัดบิดเสร็จเรียบร้อยก็เอาไฮดรอลิกออกนะครับ เสร็จแล้วก็ไล่ พ่นสีกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ อันนี้เป็นสีนาโกย่านะครับ ผสมกับ ทินเนอร์ 3A นะครับมันจะเวลาเราพ่นออกมาเนี่ยมันจะได้สีกึ่งเงากึ่งด้านคล้ายๆนะครับคล้ายๆกับโรงงาน ถ้าจะเอาแบบโรงงานเป๊ะเลยมันต้องผสมนะครับก็ไล่พ่นทุกชิ้นส่วนงานก็จะออกมาแบบนี้คลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ช่างศักดิ์ด้วยสำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม